น่านค่ะ คนเหนือ พี่รู้จักไหมคนเหนือ ฝากรำวงคณะสกาวมิวสิกไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณของขวัญค่ะ ค่ะ แต่มาคือลืมใส่เก๋อ <laughs> แต่มาคือลืมใส่เก๋อเคยไปเที่ยวอยู่ครับบรรยากาศดีมาก ไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย ติดแล้วเนอะเจ้า ติดหยังนะปี เป็นนางฟ้าหรือเป็นเด็กชายครับ เป็นนายค่ะ อุ้ย ไม่เป็นนางฟ้าเอ้ย เป็นนางสาว ติดตามนะเจ้าโอเคเจ้า หนูเป็นนางสาวค่ะพี่ เออ เอาดีๆ แถวแถวอะไรอะสปันหรือเปล่า อ๋อ สปัน สวยไหม สปันสวย ไปกันเนอร์โอเคค่ะ ไว้ว่างๆเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะพี่ ขอบคุณของขวัญครับ ไปละปีโอเคบ๊ายบาย ไว้เข้ามาคุยกันไหมนะ ว่างๆเหงาๆก็แวะเข้ามาคุยได้ มัวเคาะหน้าจอนี่คนดูเพิ่มละแม่นสะดุ้งเลยตกใจเหมือนตอนเจ้าตอนเฮียนอยู่หนังก้มเขียนหนังสือกำเดียวขึ้นมาลอยไปแล้วอี งงอ่ะ มีใครสนใจจะสนับสนุนค่าเทอมหนูไหมคะ หนูยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลยพี่ ไม่มีงานเลยไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอม ขอบคุณยายส้มครับ มีใครจะสนับสนุนไหม สวัสดีโอ้ยขอบคุณยายส้มครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคนดู เก้าสิบสี่คนด้วยนะคะ พี่ๆเข้ามาและพิมพ์พูดคุยกันได้นะคะ ฝากเคาะจอ ฝากเคาะจอให้ด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนค่านมพี่เมย์นะ ฝากสนับสนุนค่านมพี่เมย์ด้วยนะคะ พี่เมย์ขาดแคลนค่านมลูก อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เขายู่แล้วยู่เห็นไหม เอาเอาอย่างนี้คือร้อยสามร้อยสิบสี่ละอัน สวัสดีค่ะ แม่นเรียนเทคนิคนะ